เปิดคลิปเลย นั่งอยู่ๆ ด้วยคือว่าเปิดคลิป ฮะ ว่าเปิดคลิป เอา เป็นผู้ดูแลช่องก็ต้องเปิดคลิป
เอาไม่ได้ไปดู
อันนี้นี่ยังสก้อยสก้อยสก้อย เอาหินมาใส่ว่างดีนะ อันนี้บ้านหลังงามว่าจะสวนเนาะ จุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บ คงสิเฮ็ดอยู่นั่นเบิดมื้อเบิดคืน
ใช่ ยกออกยกเข้า ยกออกยกเข้า อันใหม่กับไข่อันเก่าๆ นี่แหละ
เขาก็สิยกเข้ายกออก
เดี๋ยวเอาดินตัวนี้ไปตั้ง โอ้ยนะ อุ้ยทันนะ
แล้วก็นั่งหันอย่างนี้สิ สวย นะครับ ขาลงนะ แนมเห็นหัวหน้า หาน้ำเขาเคียงแล้ว
ตำทั่ว แต่สับ เวลากันนะ
เออนะ
มันจะเห็นเวียก
<laughs> เปิดคลิป เออ นั่งแนวกล่องนี่อย่างเฮ็ดเวียกนี่ล่ะ
แบ่งงานกันทำเนาะ ขนมวุ้นก็ไปซักผ้าห่ม
ซักมา 3 วันแล้วยังไม่เสร็จเลย
วัดค่ะ เพราะว่าผ้าห่มไปยืมของวัดเข้ามาเนาะ พี่น้องหลาย มีผ้าห่ม มีผ้าห่ม
ซักผ้ามา 3 วันแล้วยังไม่เสร็จเลย ซักวันละสองเครื่อง ไม่มีที่ตาก ไม่มีไม้แขวนตาก
บ่ได้ซักตั้งแต่เนาะ ตั้งแต่พ่อใหญ่โซ่ก็บ่ได้ซักเสื้อผ้าเนาะ
อาทิตย์เป็นอาทิตย์ อาทิตย์สุกร์
เป็นการทำไปเรื่อย
เดี๋ยวก็เสร็จ
ถ้าวนอยู่ทำ ส่วนพ่อกับแม่ก็ต่อไปก็จะเป็นลงมือเฮ็ดมันได้บัดนี้ สิบ่มีเวลา โอ้ ขนมวุ้นก็สิได้เอาโฟกัส เอาโฟกัสอย่างเดียว เอาไปเลี้ยงแต่โฟกัสบ่มีเงินเดือนนี่นะ เงินเดือนเขาก็บ่ส่งให้ โอ้ย ตายแล้ว
บ่ว่าสิเป็นช่วงใดอยู่เฮือนก็บ่เคยเฮ็ดเวียก เลี้ยงน้องก็เลี้ยงหลาน
วาสนาสิได้เลี้ยงส่ำนั้น
วาสนาบ่ได้เฮ็ดเวียก เจอแดดก็เป็นไข้
ไปไป ดันๆ ไป นี่เดี๋ยวงานไม่เสร็จหาเขาแล้ว เกี่ยวเขาจะได้ไปตากเขาอีกได้นี่
คือของปลอมคือจังเพิ่นว่าอยู่
ของแท้ค่ะ
ไม่ใช่ของเรานะคะทุกคน
ของป้าค่ะ
ของป้า ไม่ได้ว่าเอามาแล้วเอามาเลย
หางานให้ขนมวุ้นเฮ็ดอีกแล้ว อยู่บ้านเฉยๆบ่ได้ เอาต้นไม้มาให้เพิ่นเลี้ยง เดี๋ยวจักหน่อยก็สิไปหาซื้อกระถางซื้อกาบมะพร้าวมาไว้ขนมวุ้นแยกออก เอาบ้านนี่เป็นป่าดงดิบ <laughs> ปลูกอยู่นาบ่ได้มาปลูกอยู่เฮือนตัวนึง
เราก็
เอ้า นี่ก็ดันไปไกลๆนี่เอง
ถ้าใส่นี้เขาจะยกไปปุ๊บเลย มันจะต้องยังไง
เออ แค่นี้เอง
เอาใส่นี้ได้บ่แม่
เออ ก็แต่บ่ได้มันน่ะ บางน้ำมัน ตกบ่ได้น้ำมืด
มืดนะ
วิ่งวิ่ง
ฝุ่นหลาย ฝุ่นหลาย
นี่แหละ บ่ทันได้เห็น ไม่ได้รดน้ำหน้าบ้าน
หน้าอ่อน
แล้วก็รดน้ำมันก็เย็นชุ่มฉ่ำ กระโดดเอาน้ำมัน จังหน่อยก็เพิ่นอิ่มเพิ่น โอ้ย โอกาสอิ่มก็เฮ็ดมารยาทบ่ดีแฮง
มีตัวนั้น ตัวนั้นไปใส่ อ๋อ บ่ได้เลี้ยงมาทางผีบ่ มองได้ไว้น่ะ มองนี้
พี่ ว่ายังพูน
ได้มองได้ไว้น่ะ
พี่ล่ะ พี่ล่ะ
มองน้ำนะ มองน้ำ แต่ว่าจะสวยนะ
น้ำหยัง
น้ำยังเจ้าล่ะ
กินแม่ว่าพี่ โอ้ย
ไว้มองไหน คือเอาดอกไม้มาเลี้ยง
เป็นหน้า
หน้ามองนี้แค่หยังอ่ะ
เออ เอาไปเจอกระถางแกง
โอ้
ตัวนี้เอาเข้าในมันคล้ายๆกันไหม ติดกันเลย
เป็นหยังที่มีแต่อันนี้
โอ้ แต่มันมาครับ ตัวนี้แม่หยิบออก เพราะคนที่ซ้ำนี่นะ เพราะว่าตอนนั้นมันจะไปเกลียดกับกระถางมันจะรดน้ำ ใกล้กับแพงเนี่ย
ใส่ อันนี้ไปใส่
พี่ มาไว้พี่
อันนี้นะ งามๆนี่นะ
ใช่
อยากมีเป็นสวนเลย แล้วก็ทำที่นั่งไว้
เป็นสวน
แล้วก็โรยหินสีขาว แล้วก็ทำเป็นสวน แล้วก็ทำบ่อเลี้ยงปลาน้อยๆ เลี้ยงปลากัด
เจ้าของก็ต้อง
เลี้ยงปลาสวยงาม
อยู่บ้านแผ่ออกสิล่ะ แผ่ได้ก็แผ่ เขาก็เข็นมาปลูกแล้วสิแผ่ เขาสิดึงออกให้มันแห้ง มันแตก มันแตกหยังออก
อะไรยัง ไหนอะ
เอาก็คือบ่ว่างแล้วมันก็หนักตัวล่ะ
พี่ว่า ไป
เออ
นะคะ
เอา ก็มันไม่ตรงหนู ตรงผิด มันเสาะดินให้มันเสมอ ก็เก็บไว้ให้ไปตั้งข้างใหม่เดี๋ยวมันได้ตั้งในดินเลย
แต่มันมีดิน
เราจะไปเสาะดินออกเสาะ
เอาเร็วมาเอาเร็วมาเร็ว มาเร็ว ปล่อยให้แม่ทำไปนะคะเพราะว่าไม่มีความสุข เฮ้ยสภาพ สวัสดีกล้องก่อนสวัสดีกล้องก่อนสวัสดีกล้องก่อน สวัสดีค่ะก่อนเร็วสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนั่ง มึงผมกับบหมัด นอน งามบ่งามบ่ งามบ่
ไม่ได้หรอกเราต้องจัดสลับสี
บู ยังไม่อยากสลับสี
เราต้องเอาสี
อุ่นอันนึง
หมุน
วันนี้เราก็จะมาแบบ สบายสบาย นิ่งๆบ่มีหยัง เก็บบ้าน
มันมีสอง
อ๋อมีคลิปอันนี้นำ คลิปถ่ายตอนอยากกลับบ้านแล้วจะเอา ให้เบิ่งเนาะ
มาวุ่น
ฮะ สีส้ม อันนี้สีอะไร สีเขียว
สีเขียว
สีเขียว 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 สีแดง สีแดง สีเหลือง สีเหลือง สีแดง อันนี้สีอะไร สีเขียว สีขาว อันนี้เรียกว่าอะไรเนี่ย ต้นไม้ ต้นไม้
โฟกัสอยู่ที่มันลกถิ่มดู
<laughs> ต้นไม้
ต้นไม้ละห้ามมาถอนของยายนะ
หามาเด็ดออกได้ขอใจบอ
แม่อุตส่าห์ซื้อต่อจากยายตั้ง1,000
โอเค โอเค
ซื้อต่อจากป้าจากยายเข้มนั่นแหละ ยังไม่ได้รดน้ำเลยแห้งมากเลย
ใครทำหน้าที่รด
แม่จะ
ต้นไม้ โฟกัสเหรอ ใครจะเป็นคนรดน้ำ
ไปเอาถั่ว
ใครจะเป็นคนรดน้ำ โฟกัสเป็นคนรดน้ำนะ กลางร่มกลางร่ม เดี๋ยวปาไปเบิ่งเครื่องก่อนสัก จะได้เอามาตากเอาไปคืนวัดเร็วๆเอ้ยยืดนะนั่งนี่
คุณขนมวุ้นยกสลับต้น
นั่งลง โอเคอ่ะฟังนะ ฟังกันนึงนะ
ถามแม่ว่าหนักไหมหนักไหม เหมือนมันถามแม่ว่าเหมือนมันถามแม่ตอนแม่ทำแล้วว่าเจ็บไหมเจ็บไหมเห็นนะ
ใช่ เจ็บไหมเหนื่อยไหม
เจ็บไหมเจ็บไหมหนักไหมหนักไหม
เจ็บไหมเจ็บไหม
มันบอกไทยนะบอกไทยนะ มันก็บอกไทยตะทองนะเจ็บไหมเจ็บไหม
<laughs> จ๋า
Cái gì cũng khó là được rồi.
ขอยังถือเอา
Chưa.
จ้าลูก วันไหนคะ มองนาง มองนางย่ายตัว มองนางหนองกัดจังไดหนองกัดผมไปเบิ่ง ตั้งตัวครับตั้งเทิงไปเบิ่งบีบีผมตัวเว้ยทำไมไม่แย่งไม่ได้ ไม่แย่งยายทำไม
Không đấy.
ก็คงอีกสักพักใหญ่ๆกว่าจะเสร็จ เพราะว่า ดูท่าแล้วน่าจะย้ายไปย้ายมาย้ายไปย้ายมา
เอาเขากระจัดเขาก็เบิ่งเว้ยเนาะ เขาก็เบิ่งว่ามันเหมาะมันตรงไหมอะไรไหม เขาจะเห็นว่าจัดลูก ก็เลยวางไว้ให้เสร็จกี่อันแบ่งออกถูกไหม แต่หมาตีจะมาลอยจ้อยไป จ้อย
ตรงนี้
ขยับเข้ามาตรงนี้
ทางนี้
นี่เข้ามาหาต้นสีแดงนี่ เนี่ย ยังมา ก็ยังให้ปลูกมันเอียงนะก็ตั้งสองมือให้ดีๆตรงๆเลยที่เราแข็ง
เอามันเอียงเนาะเอาตรงนี้ตรงแรก แล้วเราจะตัดมาตอนสีเฮ็ดแล้วแล้วเนาะ อันนี้คือท้ายของเลย มีส่วนหนึ่งก็จริงก็เห็นไปได้เห็นไปได้
เหมือนเดิมอ่ะ เราสองคน กระติกน้ำออกด้วย เดี๋ยวมันล้ม ไม่ว่ามันล้มทับเอง
เราจะมายกตะแคร่นะพี่น้อง <laughs> ยกตะแคร่ ยกตะแคร่ ยกไป ไปหม่องเก่าเนาะ ยกตะแคร่ไปหม่องเก่า
ไว้นี่ โอ๊ย
ตะแคร่ <laughs> มาสิหาหม่องไว้ ไว้ถังน้ำ หม่องเก่าคือหม่องนี้ หม่องนี้ หม่องนี้ หม่องเก่าคือหม่องนี้ โฟกัส โฟกัส ทำอะไร ทำอะไร คิวก่อนนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เปิดน้ำใส่เครื่องอยู่นะคะ รอคิวก่อนนะคะ มันจะแตกเลยนะ อีแม่เพิ่นก็จัดแล้วแล้วเนาะ โต๊ะตัวนี้เป็นโต๊ะที่พ่อใหญ่เพิ่นเฮ็ดไว้เนาะ เฮาก็เอากลับมาใช้คือเก่า ส่วนแม่เพิ่นก็กำลังเก็บขยะฝั่งพุ้นเนาะ โต๊ะถังขยะที่เห็นน่ะก็พ่อใหญ่เพิ่นก็เป็นคนเฮ็ดเนาะจ้ะพี่น้อง <laughs> เราต้องใช้อย่างคุ้มค่า เดี๋ยวผ้าปูก็จะไปหาอันนี้มาปูใหม่เนาะ จับไม่ได้ จับไม่ได้
ลาว ลาว ใช้
ตอนนี้เฮาก็เฮ็ดเวียกใกล้สิแล้วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะก็เหลือซักผ้าห่มอีกเครื่องนึงเนาะ ของแม่แล้วล่ะบ่ <laughs> ของแม่เพิ่นก็ส่งงานอสมแล้วก็เหลืออีกนิดนึงก็แล้วเนาะสำหรับคลิปนี้ขนมวุ้นก็จะจบไปเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะจ้าฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ขอบคุณที่บ่กดข้ามโฆษณาเนาะจ้าไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะบ๊ายบาย